ใครซื้อไหมมึง ใครซื้อไหมมึง
เอาไปซื้อเอง
นะ
ไปซื้อมาเอง
เดี๋ยว
เจ้าของห้องไปไหนเนาะ
มึงค้นตัวดิ มึงลุกไปค้นตัวด้วยมึงลุกเลย
ไอ้เดียวเอามาเลย เอา ไปใส่นี่ เดี๋ยวมานี่
มันบ่มีอย่างดอกกลายมึงใจเย็น ซอยมึงเต็มที่แล้ว
ไปส่งแล้วให้มันมานั่งเดี๋ยวไอ้เสือ
มันหนี
เดี๋ยวมานี่ก่อน
เพราะว่ามัน
เอามันเข้ามานั่งในก่อน
ไปนั่งข้างในก่อน
เสือ
ครับ
ไป ไปรออยู่นี่
นั่งลงเนาะ
มึงเอาอะไรไปทิ้งมั่ง
พอเราตื่นครับ
ฮะ
เพิ่งตื่นครับ
ใครมาปิดห้องให้มึงใครมาปิดให้มึง ฮะ
หมู
ใคร
ปลา สอดฝากมา
ฮะ
สอดฝากมา
หืม
สอดฝากให้มาซื้อให้
มึงอยู่จากมือแล้วนี่
อยู่3 มื้อครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์มาหน่อย
โทรศัพท์ตัวไปใส่
โทรศัพท์
ไม่
อยู่ได้ยังไง
เพราะว่าเขา นี่ อ่านเบิ่ง เขาบอกไม่จับกู บ่มีอย่างดอกมันสู้ได้มันเขาไปบอกได้บอกคุยกันได้ ว่าแต่เขาต้องไปเสียเงินเสียหยังให้เขา
มึงไปกับไผไปมึงไปปั่น
ผมไปคนเดียวครับ
ขี่รถคันไหนไป
ท้าผมไปเขาอยากได้เงินก็มาเอาเองครับ
มันท้าไป
ครับ
ตัวก็ไปให้ปากคำกับร้อยเวรว่าจะฟัน
ครับผม
ว่าท่ามันท่าไป
ไม่ยังนี่ไอ้บอก มึงสูบเลยไอ้บอก ฮะ
เขาไม่
หึ ไอ้บอก
ที่แก้วครับ
อันนี้เพื่อนเราเหรอมาอยู่ห้องนี้เนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรที่มัน
เดี๋ยว
ฟอร์ดฝากมาเพื่อจะรับฟอร์ดจัดการให้ไปเลย
ครับ
ท่านนอนพัก
ครับนายครับผมรองผู้กำกับสืบบุงค้าครับนายครับ
อยู่ต่างจังหวัดเลยจากโรงพยาบาล เขาก็โอนมาให้ ครับ
สรุปแล้วก็คือโอนตังค์ให้มัน
ครับ
ทำยา
ครับ ปั้นเงินทุนอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถามว่ามันเอามาจากไหนครับเมื่อมันจะฟังเรา
ผมเข้าใจแต่ว่าจะถามว่ามันค้าเนี่ย ขัดแย้งกันเรื่องยาใช่ไหมเรื่องเงินค่ายาใช่ไหม
ครับ
เป็นเพื่อนกันไหมคนบ้านเดียวกันเนี่ย แล้วทำไมมันทำเรื่องยาทำไมไม่ทำอย่างอื่น นะ รู้ไหมว่ามันร้ายแรง รู้ไหมว่าเขาปราบยากันทุกวันทุกวันเป็นยังไง ฮะ
ไม่รู้ไม่ค่อยรู้
ไม่ได้สนใจเลยว่าบ้านเมืองเขาอยู่ไง
ครับผม
ฮะ
กลัวอยู่ครับ
ฮะ
กลัวอยู่ครับ
กลัวแล้วทำทำไมวะ
มันได้เงินง่าย
ได้เงินง่าย
ครับ
ง่ายทำมาเป็นปีแล้ว นานยังกี่ปี
ตั้งแต่เด็กครับ
ตั้งแต่เท่าไหร่ล่ะเราถามเนี่ย
45นะครับทำเล็กๆน้อยๆมา
ค้ายานี่นะ
ครับ
ไม่เคยถูกจับเลย
ถูกครับ
เห็นถูกจับ ข้อหาจำหน่ายหรือเสพไหมเนี่ย ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
17 ปีครับ
ถูกจับกี่ครั้ง
ถูกจับอยู่ครั้งหนึ่งครับติดคุกครั้ง
ติดคุกกี่วัน
2 ปี 3 เดือนครับ
ไม่ได้ประวัติอย่างนี้
อืม
ฮะ
อืม
นะ